หลายครั้งที่พ่อแม่เข้าใจว่ารอให้ลูกโตแล้วค่อยจัดฟันก็ยังทัน แต่ในความเป็นจริงการรออาจจะทำให้ปัญหายิ่งซับซ้อนขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ ผู้ปกครองสังเกตเห็นความผิดปกติว่าฟันเริ่มซ้อนและขึ้นผิดตำแหน่งอย่างชัดเจน จึงพาน้องเข้ามาปรึกษาทันตแพทย์และเมื่อตรวจประเมินแล้วก็ตัดสินใจร่วมกันที่จะเริ่มจัดฟันทันที เพราะช่วงเวลานี้ถือเป็นเวลาทองในการปรับทิศทางฟัน และยังสามารถควบคุมการเจริญเติบโตของขากรรไกรไปพร้อมกันได้ด้วยค่ะ เคสนี้วางแผนการรักษาด้วย Brava by BRIUS ซึ่งเป็นเครื่องมือจัดฟันแบบอิสระที่เคลื่อนฟันได้อย่างแม่นยำในแต่ละซี่ และสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นค่ะ ภายในระยะเวลาเพียง 4 เดือน ฟันที่เคยขึ้นผิดตำแหน่งเริ่มเข้าที่ชัดเจน จึงสามารถปรับแผนการรักษาและออกแบบเครื่องมือชุดใหม่ เพื่อเร่งการเคลื่อนฟันให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ การจัดฟันไม่จำเป็นต้องรอให้ฟันแท้ขึ้นครบเสมอไปค่ะ หากสังเกตว่าฟันลูกซ้อนเกหรือขึ้นผิดตำแหน่งตั้งแต่ยังเด็ก ยิ่งเริ่มเร็วก็ยิ่งวางแผนได้อย่างแม่นยำและลดความซับซ้อนในอนาคตได้จริงค่ะ